แก้วลัดดา
แก้วลดา
เฟื่องฟ้าราตรี
เฟื่องฟ้าราตรี
เราพูดพร้อมกันอีกรอบ
I wonder how, I wonder why. Yesterday you tell me about the blue, blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, turning.
แผนการจัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย ชื่อกิจกรรม ประโยชน์ของดอกไม้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมทักษะการสังเกตโดยใช้ประสาทสัมผัสหลายด้านในการบอกรายละเอียดของดอกไม้ 2. เพื่อส่งเสริมทักษะการนับจำนวนของดอกไม้ ดอกอัญชัน ดอกเข็ม ดอกดาวเรือง 3. เพื่อส่งเสริมทักษะการลงความเห็น เด็กสามารถบอกได้ว่าชอบหรือไม่ชอบ เพราะอะไร 4. เพื่อส่งเสริมทักษะการพยากรณ์จากการตอบคำถามเกี่ยวกับกิจกรรม ถ้าใส่สิ่งนี้ลงไปจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร 5. เพื่อส่งเสริมทักษะการสื่อความหมายจากการเล่าประสบการณ์การใช้ประโยชน์จากดอกไม้ของเด็ก
Ladies and gentlemen, please welcome Iski Revolt Remix.
วันนี้คุณครูพี่กวางก็จะมาพาเด็กทำกิจกรรมนะคะ ก่อนที่จะทำกิจกรรม เรามาสวัสดีกันก่อน โอเคไหมคะ สวัสดีอ้าวหนึ่งสองสามสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉัน พบกัน ครูพี่กวางนะคะ วันนี้ครูพี่กวางก็จะมา พาเด็กทำกิจกรรมก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม คุณครูพี่กวางก็มีคำคล้องจองเพราะๆมาฝากเด็กๆกันนะคะคุณครูจะอ่านให้เด็กฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ เด็กตั้งใจฟังนะคะ ว่าคุณครูพูดคำคล้องจองเกี่ยวกับเรื่องอะไรโอเคไหมคะ
โอเค
จำจี้ดอกไม้ ฟังเดี๋ยวฟังคุณครูพูดก่อนนะคะ จ้ำจี้ดอกไม้ ดาวเรืองหงอนไก่
ตาเงินโต
จำปีจำปา มะลิพิกุล
วัน โตไก่
กุหลาบชบา บานชื่นกระดังงา เข็มแก้วรัตดา เฟื่องฟ้าราตรี รอบที่สองคุณครูพูดก่อนแล้วเด็กๆพูดตามนะคะ โอเคไหมคะ จ้ำจี้ดอกไม้
จำจีดอกไม้
ดาวเรืองหงอนไก่
ดาวเรืองหนอนไก่
จำปีจำปา
จำปีจำปา
มะลิพิกุล
มาลีพิกุล
กุหลาบชบา
กุหลาบชบา
บานชื่นกระดังงา
บานชื่อกระดังงา
เข็มแก้วรัตดา
เข็มแก้วระดา
เฟื่องฟ้าราตรี
เฟื่องฟ้าราตรี
จากคำคล้องจองที่คุณครูมาให้เด็กดู เด็กๆสังเกตเห็นอะไรในคำคล้องจองบ้างคะ
ดอกไม้
ดอกไม้ มีดอกไม้สีอะไรบ้างคะเด็ก
สีเหลือง
ๆ สีเหลือง
สี แดง สี
สีอะไรอีก
ขาวสีขาว
เก่งมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องดอกไม้กันนะคะ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องดอกไม้ เด็กๆรู้จักดอกไม้ชนิดไหนบ้างคะ
รู้จักอ่าน
ดอกไม้ที่เด็กรู้จักมีลักษณะเป็นยังไงคะ
มีสีเหลืองสีแดง
มีสีเหลือง สีแดงใช่ไหมคะ และเด็กๆนำดอกไม้ไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
เอาไปไหว้พระ
เอาไปไหว้พระ เอาไปทำอะไรอีกนะ
เอาไปไหว้ครู
เอาไปไหว้ครูใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีดอกไม้ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ
เอา
เด็กๆลองนับดูสิคะว่าคุณครูมีดอกไม้ให้เด็กเรียนรู้ทั้งหมดกี่ชนิดเอานับ
หนึ่ง สอง สาม
3
สี่
คุณครูมีดอกไม้มาให้เด็กๆรู้จักกี่ชนิดคะ
สาม
3 ชนิด ชนิดแรกนะคะ คุณครูจะให้เด็กสังเกตก่อนว่า ดอกไม้ที่คุณครูนำมามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ น้องมัด สังเกตแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนนะคะ สังเกตดูว่ามี
Yesterday you tell me about the blue, blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see, just another lemon tree. I wonder how, I wonder why.
เด็กๆคุณครูให้เด็กสังเกตดอกไม้ทั้ง3ชนิดแล้วนะคะมีดอกอะไรบ้างนะ
ดอกเข็ม
ดอกอะไรคะ
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองแล้วก็ดอกอะไรคะ
ดาวไม่รู้
ดอกอัญชัน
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 อันนี้เป็นรูปของดอกไม้ดอกอะไรคะเด็กๆดอกเข็มเอาไปทำอะไรบ้างเอาไปให้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ดอกเข็มหญ้า เทียม เอาไปไหว้ครูแล้วก็จุดเทียมู
ไปไหว้คร แล้วก็จุดเทียนใช่ไหมคะ
Ladies and gentlemen, please welcome Iski Revolt Remix.
คุณครูจะพาเด็กๆทำ น้ำดื่มจากดอกอัญชันเด็กๆอยากทำไหมคะ
อยาก
อยากทำใช่ไหมคะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะทำน้ำดอกอัญชันเราต้องมารู้จักอุปกรณ์กันก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ อุปกรณ์อันแรกของเราคืออะไรนะ
น้ำ
น้ำอันที่สองก็คืออะไรที่สำคัญ
ดอกอัญชัน
ดอกอะไร ดอกอัญชัน อันที่สามอะไรคะนี่ อะไร
น้ำตา
น้ำตาล
ล
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
มะนา
มะนาวใช่ไหมคะ
ว เอาใส่ปากเปรี้ยวดี
น้องโก้นั่งลงในวงกลมครับโอเคขอบคุณครับ
เอา
อันนี้ก็คือวิธีการทำขั้นตอนในการทำน้ำดอกอัญชันของเรานะคะเด็กๆอันดับแรกเราต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนใช่ไหมคะ น้องๆสองคน โอเค แล้วตอนจับน้ำแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ร้อน
ร้อนครับโอเคขอบคุณพี่ไตตันครับขอบคุณครับ
ต่อไปพี่โก
ครับต่อไปเดี๋ยวค่อยไปทีละคนนะคะ
นิ้วนางหนึ่งนิ้ว
นิ้วนางหนึ่งนิ้วนิ้วนางสองนิ้ว
นิ้วนางสองนิ้ว
ขยับ โอ้คุณครูนำดอกอัญชัน ลงไปในน้ำร้อน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงเด็กๆตั้งใจดูและสังเกตดูนะคะว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไง
สีเริ่มเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ
สีฟ้า
กลายเป็นสีอะไรครับผม
กลายเป็นสีฟ้าสีม่วงสีเหลือง
เด็กๆสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
สีฟ้า
น้ำกลายเป็นสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้า สีฟ้าสวยไหมคะ
สวย
สวย
โกโก้รอกินแล้วเนี่ยเมื่อยก็เมื่อยรอกินแล้วก็รอกิน
เด็กๆดูนะคะว่าคุณครูเทน้ำออกมาจะได้น้ำเป็นสีอะไร
สีฟ้า
สีอะไรนะ
สีฟ้า
สวยไหม
สีฟ้าสวยไหมคะ
สวย อ้าวมันกลายเป็นสี
จากที่เราได้น้ำดอกอัญชันมาแล้วนะคะคุณครูจะ
เทใส่แก้ว
เทน้ำดอกอัญชันใส่แก้ว
สียังเล็ก
คุณครูจะเทน้ำดอกอัญชันใส่แก้ว2แก้วแก้วแรกนะคะคุณครูจะให้เด็กเติมน้ำตาลลงไปคนไหนจะเป็นเด็กดีเติมน้ำตาลช่วยคุณครูคะ
โกโก้โกโก้
โกโก้ไปแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนทำด้วยนะคะน้องอลิสน้องอลิสเชิญครับ
เอาโก โกทำไปแล้ว
แก้วที่สองนะคะคุณครูจะให้เด็กเติมน้ำมะนาวลงไปในน้ำดอกอัญชัน
โกโก้
เด็กคนไหนจะเป็นเด็กดีให้ครูยกมือ
โกโก้จะ
ค่ะพี่ไตตันก่อนนะคะคุณโก้นั่งก่อนเราเอาก่อนเนาะ พี่ไตตันมานั่ง
แบบตัวแบบนี้ใช่ไหมแล้วแข่งกันแบบไปจับปุ๊บเลย
นี่นะ พี่ไตหันข้างให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะว่าเติมน้ำมะนาวแล้ว น้ำดอกอัญชันจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
โอ้ยอยากไปอีกที่
เด็กเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เห็น
เป็นไงบ้างครับ
สวย เป็นสีม่วงแล้ว
ใส่อีกไหม ใส่อีกไหม
อยากไปน้ำอยากกินน้ำสีม่วง เร็ว
โอพอหรือยังคะ
โอ้สี
ครับพี่ไตตัน
แค่
เด็กๆเด็กๆเด็กสังเกตเห็น
โคด้วย
การเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะจากสองแก้วนี้
สีม่วง
เป็นสีม่วงกับสีอะไรคะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินอ่ะสีน้ำเงินคือแก้วที่เราใส่อะไรลงไปคะเด็กๆใส่อะไรนะ
สีแดง สีทอง
ใส่น้ำตาลใช่ไหมครับแล้วสีม่วงเราใส่อะไรลงไป
น้ำมะนาว
ใส่น้ำมะนาวทำให้ดอกอัญชันกลายเป็นสีอะไรคะ
สีม่วง
สีม่วง จากนั้นคุณครูจะให้เด็ก ชิมนะคะว่า น้ำอัญชันที่ใส่น้ำตาลกับน้ำอัญชันที่ใส่น้ำมะนาว
กูก็จะทำ
จะมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ เด็กๆคนไหนนั่งตัวตรงคนนั้นจะได้ชิมน้ำเห็นถึงความแตกต่างยังไงบ้างคะ
สีม่วง
แก้วนี้มีสีอะไรคะ
สีม่วง
อันนี้สีอะไรคะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน เหมือนกันไหมคะสีเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
สีไม่เหมือนกันแล้วคุณครูจะให้เด็กชิมรสชาตินะคะว่าเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะคะแก้วแรกเป็นน้ำอัญชันที่เราผสมอะไรคะเด็กๆน้ำตาลใช่ไหมคะ
น้ำตาล
คุณครูจะให้เด็กชิมนะคะว่าน้ำอัญชันที่ผสมน้ำตาลมีรสชาติเป็นยังไงอ่ะพี่ภูผาเที่ยวครับ ไม่ต้องส่งต่อนะลูกเดี๋ยวคุณครูให้ชิมพี่เตชินลุกมาเอาแก้วครับ
Yesterday you tell me about the blue, blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning.
เลย ต่อไปนะคะคุณครูจะให้เด็กชิม น้ำอัญชันที่ผสมอะไรคะ
ผสมมะนาว
ผสมมะนาวนะคะว่าจะมีรสชาติเป็นยังไงนะ พี่ไม้ลุกเลยครับ
Yesterday you tell me about the blue, blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree. I'm turning my head
เด็กๆชิมน้ำอัญชันที่ผสมมะนาวแล้วมีรสชาติยังไงบ้างคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว อร่อยไหมคะ
อร่อย
ไม่อร่อยเลย ชิมเสร็จหรือยัง น้ำอัญชันที่ผสมน้ำตาลกับน้ำอัญชันที่ผสมมะนาวแตกต่างกันไหมคะเด็กๆไม่แตกต่างเลยเหรอ มีรสชาติยังไงบ้าง
เปรี้ยว
เปรี้ยวอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
เปรี้ยว เปียกก็เปียก
ชิมเสร็จหรือยังคะ คุณครูนะคะก็มี
ยังไม่เลย โหมันเป็นของ
คุณครูก็มีสติกเกอร์นะคะให้เด็กๆเลือกว่าถ้าเด็กๆชอบน้ำอัญชันที่คุณครูพาทำให้เด็กๆเลือกหน้ายิ้มแต่ถ้าเด็กๆไม่ชอบให้เด็กๆเลือกหน้าบึ้งโอเคไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูส่งต่อแล้วก็ให้เด็กเลือกนะคะว่าเด็กๆจะเลือกหน้าอะไร ลงความเห็นครบทุกคนแล้วใช่ไหมคะเด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยว่ามีคนที่ชอบน้ำดอกอัญชันกี่คนอานับ
ก็อยากเอาน้ำให้ 1 2 3 4 5
3 มีคนที่ชอบน้ำดอกอัญชันกี่คนคะ
3
กี่คนนะคะ
5
5 คนอ่ะแล้วคนที่ไม่ชอบล่ะมีกี่คนลองนับดู
1 2 3 4 5
คนที่ชอบคนที่ไม่ชอบมีกี่คนคะ
5
5 คนเด็กๆคนไหนที่ชอบบ้างยกมือขึ้น
พ่อก็อยากเอาอันนี้
ชอบเพราะอะไรครับลูก
พ่อก็อยากเอาอันนี้
ชอบเพราะอะไร
พ่อมันอร่อย
เพราะมันอร่อยใช่ไหมครับอ่ะแล้วคนที่ไม่ชอบล่ะเพราะอะไรครับ
ย่างฟันผุ
กลัวฟันผุไม่ชอบเพราะอะไรอีก
พ่อกลัวกินอมยิ้ม
ไม่ชอบเพราะอะไรอีกครับ
กลัวกินขนมหวาน
กลัวกินขนมหวานใช่ไหมคะ
กลัวอยาก
จากที่คุณครูพาทำกิจกรรมนะคะเด็กๆนั่งลงดีๆก่อน หลังจากที่คุณครูพาเด็กทำกิจกรรมอะไรนะคะเมื่อกี้
ติดรูป
แล้วก็ติดรูปจากอะไร
ติดน้ำ
เมื่อกี้คุณครูพาเด็กทำกิจกรรมอะไรคะ ทำน้ำอะไรคะ
น้ำ
ทำน้ำดื่มจากอะไรคะ
อัญชัน
ดอกอัญชัน ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของดอกอัญชันอีกหนึ่งอย่าง เด็กๆจำได้ไหมคะว่าดอกไม้ที่ครูเอามามีประโยชน์อะไรบ้างนะอันนี้ดอกอะไรคะ
ดาว
ดาวเรืองมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ
ไปไหว้ครูไหว้ครู
ไหว้ครู ทำอะไรอีก
ไหว้ครู
ไหว้ปู่ แล้วก็ไหว้อะไรอีกนะคะ ไหว้อะไรนะ
ไหว้พระ
ดอกดาวเรืองเอาไปทำอะไรบ้างคะ
ไหว้พระ
ไหว้พระอันนี้ดอกอะไรคะ
ดอกเก้าเข็ม
ดอกอะไรนะ
ดอกเข็ม
ดอกเข็มดอกเข็มเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ ดอกเข็มเอาไปทำอะไรได้บ้างเอ่ย ดอกเข็มเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ
เอาไปไหว้พระไปไหว้ครู
ไปไหว้ครูใช่ไหมคะ
ได้
เด็กๆก็เห็นประโยชน์ของดอกไม้ไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ วันหน้านะคะ ถ้าคุณครูมีกิจกรรมดีๆอีก เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมอีก โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค
จะต้องลองให้
ปล่อยเด็กๆไปทานข้าวนะคะ วันหน้าเดี๋ยวคุณครูจะเอากิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆอีก วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณที่ได้สั่งสอนขอลาไปก่อนสวัสดีคุณครูสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
หนูอยากได้ My head up and down. I turn it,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  turn it around. And all that I can see, just another lemon tree. I wonder how, I wonder why. Yesterday you tell me about the blue, blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I turn it, turn it.